ครับไปที่จังหวัดลำปางกันบ้างนะครับ ทางด้านกรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับหรือว่ากฟผเนี่ยนะก็มีการนำผู้แทนชุมชน สิบห้า หมู่บ้าน สี่ ตำบลด้วยกันครับในเขตพื้นที่รอบโรงไฟฟ้ามาทำการฝึกอบรมทบทวนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการตรวจวัดคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นการฝึกอบรมตัวแทนชุมชนรอบพื้นที่โรงไฟฟ้าในหลักสูตรทบทวนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการตรวจวัดคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะก็ได้มีการดำเนินงานต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีแต่ปีนี้นะครับอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับทางกฟผ.แม่เมาะจึงมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการฝึกอบรมแล้วก็ลดจำนวนตัวแทนชาวบ้านที่อยู่ในท้องที่อยู่ในชุมชนเหลือเพียงจำนวน สามสิบหก คนนะครับ
สำหรับการมีส่วนร่วมของทางภาคประชาชนค่ะในการตรวจวัดคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมได้มีการนำเอาข้อมูลผลการตรวจวัดไปแจ้งแก่คนในพื้นที่แต่ละหมู่บ้านให้ได้รับทราบพร้อมกับช่วยนะคะในเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมให้หน่วยงานทางกฟผ.ได้รับทราบเพื่อดำเนินการแก้ไขและชี้แจงทำความเข้าใจกับชุมชนในพื้นที่ร่วมกับการตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของกฟผ.ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นค่ะให้ให้การดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมของกฟผ.มากยิ่งขึ้นค่ะ